เอาจำใจชั่วพี่ศรีร้อง
จัดไปจัดไป
ดูไม้นั่นน่ะนะแบตจะหมดยังไงที่พี่ศรีอะ
โล12ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป วันปีใหม่ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญมอบเพลงนี้ให้ครับ
ผู้หญิงขายตัวนั้นใครว่าชั่วเสมอ อาจจะเผลอพลาดไป
ขอหัวใจหน่อยครับ
บางคนที่ทำเพราะจำใจ มิเคยจะได้ ตั้งใจเลว โทน้องรีกายระบายความใคร่ ชายนั้น เปรียบสวรรค์บนเพลิงเปล สังคม เขามองน้องเป็นคนเลว เหมือนตกลงเหวอเวจี ต้องฝืนใจทำเหมือนกรรมทำก็เพราะจนผู้หญิง บางคนที่โดนเขาหลอกก็มีใช่ว่าจะสมัครใจ พลีกายเป็นโสเภณีได้โปรดพอที อย่าคิดย่ำยีกันนักเลย ถึงน้องขายตัวสังคมว่าชั่วต่ำช้า สุดจะ คำเปรียบเปรย ทุกคนประนามยาแต่สามเชยพี่เองไม่เคย คิดจะย้ำยี PS Stereo บ้านหม้อนะครับหากว่าใครต้องการ เข้ามาในเพจได้นะ
ดูในเพจได้ครับหรือว่านี่เราปักหมุดไว้แล้วด้วยนะทั้ง PS Stereo แล้วกับเพจของหนุ่ยนะ ดูเลย800ไอ้ 8,800 ชุดเล็กเลยสบาย
8,800 ค่าส่งต่างจังหวัด500จบ ต้องฝืนใจทำเหมือนกรรมทำก็เพราะจนผู้หญิงบางคนที่โดนเขาหลอกก็มีใช่ว่าจะสมัครใจ พลีกายเป็นโสเภณีได้โปรดพอที อย่าคิดย่ำยีกันนักเลย เครื่องเสียงดีๆ PS Stereo บ้านหมอ ไม่ต้องมาล้อสั่งเลย เพจ PS Stereo กดไปเจอเลย ราคา 8,800 นะ ส่งบ้านถึง เลย สุดยอดเลยตัวนี้
คือจะเอื้อนให้ได้ว่างั้น
พี่เป็นคนขี้เงี่ยนชอบเอื้อน
คือจะเอาให้ได้เนื้อจะเอาให้ได้
อยากเอาอะ
ดันเอาให้ได้
เอาให้ได้ ลูกศิษย์ปอปากควาย
อ๋อแต่อุ้ยแล้วก็แต่งเป็นบทเป็น
เจ้าบทเจ้ากลอนไงอย่างพี่มัน
พี่เอาตัวนี้
เจ้าบทเจ้าบรรพับ
เจ้ากรเจ้ากร